วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 27 เมษายน ขึ้น1ค่ำเดือน 6 วันแรก ของเดือน 6 เลย ตรงกับวันอาทิตย์ เดือน 6 นี่เป็นเดือน แห่งความชุ่มเย็น เป็นฤดูฝน ฝนจะนำความชุ่มชื้นมาสู่พื้นปฐพี ชื่อว่าฝน จึงจัดว่าเป็นมงคล ฝนตกไม่ใช่เป็นอัปมงคล ฝนตกนะดี คน กลับจะหนีฝนกัน <laughs> กลัวเปียก ปะปะไปปลายปล่อยปล่อยกับ หนีแล้ว งั้น อย่ากลัวฝนเลย ฝนนี่แหละ นำความชุ่มชื้น มาให้ชีวิตแก่ สรรพสัตว์บนโลก ใช่แต่มนุษย์ ฝนไม่ตกมนุษย์อดตาย ฝนไม่ตกมนุษย์ไม่มีอะไรกิน เขาสร้างสัตว์มนุษย์มา ให้มีซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร พืชเหล่านี้อาศัยน้ำ จากฝนนี่แหละ เจริญเติบโต สัตว์ทั้งหลาย อาศัยพืช ที่เติบโตมาจากฝน หล่อเลี้ยงเป็นอาหาร เขาเรียกวัฏจักรมัน วังวนของมัน ไม่มีใครผิดใครถูกอะ ทุกสรรพสิ่งล้วนถูกสร้างมาด้วยระบบของจักรวาลเอง มนุษย์เป็นสัตว์ที่จะต้องมีซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร หลีกเลี่ยงไม่ได้อะในเมื่อมาอยู่ในกายมนุษย์แล้วนี่ ก็เคี้ยวก็กลืนกับมันไป 4-5 ชั่วโมงหิวอีกให้รู้ความเป็นจริงของมันด้วย อย่ามาติดอกติดใจมันอยู่นะ โอ้ยดีใจที่ได้กินเค็มที่ได้กินเผ็ด ที่ได้สดหวาน แป๊บเดียวมันหมดประสิทธิภาพแล้ว5 ชั่วโมงหิวอีก กินเช้าไปเดี๋ยวเอาละเที่ยง กิเลสคุ้นเคยความเคยชินมันจะมาเตือนเอง ได้เวลากินอีกอะ บางทีอาจจะไม่หิวอ่ะ แต่มันคุ้นเคย ว่าถึงเวลานี้มันเคยได้เปรี้ยวได้เค็มได้เผ็ด มายองลิ้น ไม่เห็นมีไม่เห็นได้ <laughs> ก็จะโกรธเอ๊ะ ไม่มีอะไรกินว่ะ <laughs> หรือว่าพอเอามายองลิ้นแล้วไม่ถูกใจ เค็มไป เผ็ดไปเปรี้ยวไป โกรธอีก ไปโกรธรสเค็มไปโกรธรสเปรี้ยวรสเผ็ด ทั้งที่มันไม่มีชีวิตนะ โอ้ก็หยิบมันใส่เองหยิบมันไปยองเองบนลิ้นน่ะ พอมันเผ็ดมันเค็มก็บอกว่าไม่ชอบอีกอะเกินไป <laughs> เอาใจยากแท้มนุษย์นี่ นะ นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงให้ปัจจเวก ปิณฑปาต ปัจจเวกอาหาร ก่อนที่จะกินหรือกินไปแล้วก็เถอะ มันนั่งคิดนั่งพิจารณานั่นแหละเขาเรียกว่าปัจจเวก ภาษา ราชการว่าอย่างนั้น ภาษาพื้นบ้านพื้นเมืองเราก็ จะกินอะไร ดื่มอะไร พิจารณาถึงความเป็นจริงของสิ่งนั้น ว่าเรากำลังทำอะไรทำไปเพื่ออะไรทำไมต้องทำ เราอยากจะทำหรือว่ามันเป็นไฟบังคับ มันบังคับจะต้องให้กินไม่งั้นแล้วมันจะเหี่ยวจะแห้ง ตาย เซลล์เหล่านี้มันอยู่ไม่ได้ ก็เลยกระทำไปเพื่อจะให้เซลล์มันอยู่ได้เฉยๆหรอก อันนี้ ถ้าพิจารณาเห็นความเป็นจริงมันก็จะไม่ได้กินเพราะความอยาก ความโหยหา ถ้ากินโดยไฟบังคับถึงบอกไง ถูกบังคับไปกินอีกแล้ว เอา อยู่กับโลกให้ได้ พระพุทธเจ้าสอน ในเมื่อมาอยู่ในกายมนุษย์ศึกษากายมนุษย์ให้ท่องแท้ แล้วอยู่กับกายมนุษย์นี้ให้ได้ และให้เข้าใจด้วยนะ กายชนิดนี้ไม่ทนหรอก อยู่ได้หลักหมื่น หมื่นต้นๆด้วยนะ โดยประมาณ 20,000 ถึง 30,000 วันเนี่ย พังแล้ว อานุภาพของซากพืชซากสัตว์ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงเนี่ย ไม่ใช่จะทำให้มันเป็นอมตะ ถาวรหรอกนะ จำกัดอยู่ประมาณ100 ปี 36,500 วันส่วนใหญ่ใช้สิทธิ์กันไม่ค่อยถึงนะครับ ไปซะก่อน นะ อันเนี้ย รู้ความจริง รู้จักโลก แล้วอยู่กับโลกให้ได้ อย่าไปขุ่นมัวกับมัน อย่าไปยึดติดยึดมั่นอะไรมันอย่าไปโกรธมันเลย มันมีให้กินก็กินมันไม่มีให้กินก็แล้วไป มันยังไม่ตายก็อาศัยขอใช้ทำบุญทำความดีหน่อย แต่ถ้าตายแล้วก็แล้วกัน แต่ได้ทราบมา ว่าผลแห่งกรรมดีในขณะที่ทำอยู่เนี่ย มันจะติดตามไปกับจิตธาตุจิตวิญญาณ จะเอาไปขึ้นตั๋วที่สุขสบายกว่านี้ เข้าใจเช่นนั้น ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็กำลังกระทำอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ทุกวี่ทุกวันไม่ใช่หรือเนี่ยอันนี้นะ พิจารณา ชีวิตของตน ก็จะอยู่บนโลกใบนี้โดยไม่ได้ถูกโลกมันหลอกลวง ไม่ถูกโลกมัน ทำให้งมงาย บางทีมันไปบอกวิธีแก้ไขที่ผิดๆไปบอกวิธีการกระทำที่ผิดๆให้แก่เรา นะแล้วเราไปทำตามมันเข้า ถือว่า อยู่กับโลกแบบงมงาย พระพุทธเจ้า หงายของที่คว่ำ มันคว่ำอยู่เราไม่รู้ว่าอีกด้านหนึ่งมันคืออะไรความจริงมันคืออะไร ท่านนี่แหละเป็นผู้หงายกะลาที่มันคว่ำอยู่ ให้มนุษย์ทั้งหลายมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในกะลา ว่ามันมีอะไร คำว่ามนุษย์นี่ชีวิตมนุษย์นี่มันเป็นยังไง แทงทะลุแจ่มแจ้งของมัน มันจะไม่เราจะไม่ถูกมันหลอกมันหลอกเราไม่ได้ ฉันรู้นะแกเป็นใคร แกมาจากไหนแกทำอะไรแกจะไปที่ไหน มีปัญญารู้หรือยังว่าที่ที่จะควรไปมันคืออะไร ก็ต้องแสวงหาโมกขธรรม โมกขะแปลว่าการออกจากกิเลส การออกจากโลภโกรธหลง ธรรมะแปลว่าความจริง ความจริงที่ทำให้ออกจากโลภโกรธหลง รวมกันว่าโมกขธรรม แสวงหาโมกขธรรม เรากำลังแสวงหากำลังกระทำอยู่ เป็นวิถีพุทธที่ถูกตรงแล้ว นะพยายามเขา วิริยะแปลว่าขยัน พยายามขยัน วายาโมสัมมาวายาโม ขยันที่จะทำลายกิเลส ขยันที่จะสร้าง กุศล กรรมดีนะ หลวงพ่อจะให้พรเป็นภาษาบาลี เราทั้งหลายก็ คิดเป็นภาษาไทย ที่จะยกผลบุญความดีครั้งนี้ ให้แก่จิตทั้งหลายทั้งปวง ยะถาวารีวหาภุลาปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสดิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง